ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์ความเพียรของพระกริ่งไพรีพินาศนะครับผมครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า วันที่ สิบแปด เดือนเจ็ด นาย Sarawin ลำดับที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ บัดนี้วันที่ สิบแปด เดือนเจ็ด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิธารามาโนธานิปารามิหิจทิสติเยวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปูเชมิรัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินาสามชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตลาคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุดาจัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขารตเตจันตลิเกวิมาเนทีเประเทจักคาเมตลุวนาคหเนเคหาวุตุมีเคเตภูมาจันตุเทวาชลทระวิสเมยักขาคันทพนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวาจานังสัทโวเมสุนันตุธัมมัสสนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสนกโลอยัมปทันตา ติปุพพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสนคมนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานาทีเมสนังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาทีเมสนังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาทีเมสนังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหนตุสัพพทาเจติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมตนะภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตตะคุณโยคาสัพพวัตตัง อัสมิตยังหิปิตเทวะยถาติทันทีเอกังวินาตทิตะเลสะมาสัมภเวนะโลเกกกถาจิตจจิเรจะปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสัทธังวิญญูหิปันทิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลพนียังเกสันจิสุถุจิตังคุณกายตายะนามิหิเยวะชนะตายะสเวสุตัมปิ สมุตปัสสตังนมสีสุทธปัสสาททานังปุญญติกานามสมุตตะมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจะนามุขะสรนังคตานังปูชระเหสุปาระมังอภิปูชเนยังนิพพานัสฉิกิริยายุปานิสายถังสัมมากิเลสัมมาลาโสนัตถสิทธิยาจะสาตุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนิยังปนิหิจปิสรนังคัมมนียมิวัตสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะละติงทิวังคณะเนสุนัมสสะมานาปูชมะจปิสสะตังสุปันสันนิจิตาตถานุปาลิจริยาสทารตาจะสกุลเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุ เตชนะตัสสะจะสถาปิสวัติโหตุโยเจทะธัมมวินัยมหิปมานะภูโตโลกุตลาภิสัมมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปันนิสยจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทกาโร แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมาลาปกัตโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลสาปาสาวินิโมจยันโตปาปิสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศีรสานามามิ โลกัสสานาทันจะวินยกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตลยาเจวิสาเมนตุธัมโมทโชโยวิยตสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทะลัสสะทาลีสตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรตังศีรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตถาหังตันเตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตลยาเจวิสาเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจัสสวาขาตธัมมังวุทิตังกโลติสังฆังวรันตังศีรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมัสสีลทิฏฐิตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตลยาเจวิสาเมนตุ การนโมการอัตคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตสะตสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานะโมการสะเตชนะวิหิมหิโหมิเตชวาสิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสถิงมัจจมตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจัลลกธาตุหิเทวตายิภุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโหจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสถิงมัจจมตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจัลลกธาตุหิเทวตายิภุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันเกปเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปินามาภลวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันเกอิมังกรังภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปปราชิยสังคติอันโขอปปราเทวตาภควโตสันเกอิมังครังภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิคหิตวาอินทริยานิลคันติปันติตาติอรโขอปปราเทวตาภควโตสันเกอิมังครังภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริทังอินคีลังโอหัจจามเนชาเตจนันติสุทาวิมาลาจักุมตาสุสันตาสุสูนาคติอรโขอปปราเทวตาภควโตสันเกอิมังครังบาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปริตาเหสุงเสธาปิไมหังเอตหิเยปิเตภิกขเว วิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตหิอาจิคิสมิเทภิกขเวเทวกายังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังเยสิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนัตถสาธุกังนามัสสิกโรถาปาติสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจัสสิโลกามนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัตติตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลินาโลมหังสัพพิสัมพุนโนโอราดามานัสสาสุทาวิปัสสนมานาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมตยสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาถาภิกโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุละหุยนังอมนุสานะทัสนังอปเกสตะมัทธังขุงสหัสสังสตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสานะมัทสุงอปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาปุตาอหุงสพังอภิญญะ ภาวะขิตนะจักขุมาตโตอาบันยิสถาสาวเกสาสเนเตเทวกยะอภิกันตาเตวิชถาภิกโวเยวหังกิติสามิคีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังจากสหัสสาเหโมตายคานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายคานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสหัสสายคานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาอิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปิรุปาสติกุมพิโลราชาอิโกเวโสปาคาสมิติงวนังปุริมาจาทิสังราชาทัตตโสปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตวนะโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตุปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติอายคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทาตระโถตกินนะวิรุณโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมานาอารังสุวเนกาปิรวัฏเวเตสังมยาวิโนทาสาโควิญญาณิกาสธามยาโกเตนถุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสันทะจันทโนกามเสโถจักขิโนคันถุนิคันถุจะปนโทโอปมัญโยจะเตวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูเสยชสายเดเนจราชโนคันภาสหราชพิโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ยถาภูนาปสานาคาเวสาราสหัสตชกากามพลสตราอาคูปยคาสหยติภิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานโคโสปะคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสารันติทิพาทิชาปขีวิสุจักคูวิหายสเตวนามัชฌาปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสนามะสุพุทธังชิตาวชิหเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุจิจัปปหารโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตานังสเพโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังลงปทามุปาขมุง สมโยธนิพันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวยโยธาขมุง วรุณาวรุณาเทวาสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสนังวาโซเสโถสโกปะคะปุรินโททัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังอถาคูสาภูเทวาชลมขีติขาลิวะอธิตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมะจะอจุตาจะเนชกาสุริยลุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาหิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหอุทตหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาตถามตาหารคชามิสกาจะยสสิโนทยังอาคาปจุโนยุริสาอภิวสติทัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนัง ขีมิยาตุสตายามากัตกาจะยสสิโนสัมปิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปนนิมิตาทัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวิยนะคันชงเยเยสติถาสหพุทธสติมัคคีลังโอคตินามนาสวัง ทักเคโมคตารังนาคังจันทวสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสนากุมารโรติโสจะโสปาคาสัมติงวนังสหัสสะ ผมมาโลกนังภมมาทิติตติอุปมโนชุติมันโตพิสมายโยยสติโสเตสะอิสระอาคูปเจกวสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสัพพมเกมารเสนาภิกามิปันสกานัสสะมัทยังอิถาคันธาพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมโวมุจุทักโคจินัง อิติตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจสังกรวานะเพระวังยถาบุสโกเมโคธนยันโตสวิตโกรัสโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญญสัพพังอภิญญาวะขิตนะจักขุมาโตอมริยสถาสาวเกสสเนเตมาเสนาอภิกันตาเตวชาถาภิกโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระหิปังอมงในสารปิอินทยุงสัพเพวิสังคมาพิยติตายสสิโนมุตติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดมังคลสุตตังอเสวนาจะภารนังปริตนาจะเสวนาปูชาจะปูชนียรังเอตามมังคมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอรสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธสังทัสสะสังฆโหอนากุลาจะกัมมตาเอตัมมังมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกนันจะสังฆโหนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากรณธรรมสวนังเอตัมมังมุตตมังขันติจะสวัจจสตาสมยานันจะทัสนังกรณธรรมสากัจฉาเอตัมมังมุตตมังตโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสสีกิริยาจะเอตัมมังมุตตมังพุทธสัโลกธรรมเมหิจิตตังยสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคระมุตตมังเอตาริสานิกตวนะสัมพัทธมปราชิตาสัพพะโสถิ คัจฉันติสันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทวาหุลังวาสกิสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตถชาสยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุเยปุคลาอาทาสัตตังปสัทธาจตลิเอตานิยุคานิโหนติเตทกินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตโสทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกานิโมโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะวัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตจิตายติเกภสมิงเตขินะปิชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีลายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุ สิบสามธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะโพสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวเทวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสะชตุโนสิบสี่เกสุปุตตสูตรภสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะระยะมาอิติกิริยะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหตุมานยคเหนะมาอาการปริวิตตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาพระผารูปะตยะมาสมโนโนคลุยถาตุเมเหตนวาชนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสามตาสมาธินาอหิตยะทุขยะสังวัติอัตตุเมเหปชะเหยถายถาตุมเหตนวาชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตยะสุขยะสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติ สิบห้าอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวตะมัปปมายุงชลุปานิทัสสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปคัมโนปุญญานิกยิรถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวตะมัปปมายังชลุปานิทัสสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปคัมโนโลกามิสังปัชเหสติเปโข โยทกายนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปกโรติบุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจติธรรมจรีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอทานิปินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอทานิปินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอทานิปินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา ที่บอกว่าปัณณกชาดกอปัณณกถานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทันยะเมธาวีตังสันเหยะอปัณณกังพะหงเวสรนังยันติภปตานิวนานิจาอารามนุปจิตยานิมนุสาพยตจิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสามาคมาสัพพุทุขาปมจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตพุจตลิอริยสัจจานิสมันปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยสัจทังคิกังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสนมาคมาสัพพุทุขาปมจติสิบเจ็ดพระเทระตคาถาอติตังนันวาขมยะนปฏิยังเขนะคตังบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งมาไม่ถึงยาทันติปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึง ปัจจุนัน นันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิถานันรูหเยบุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงยังธรรมนั้นหนึ่งให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวกิจมาตปังโกชยามรณังสุเวพึงทำเพียรสิ่งในวันนี้แหละแค่เรื่องความใดวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมตาทิตังตังเวพระเทกระโตติสันโตอาจิงมเนมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยทีนี้แลสิบแปดพิณหปัจจเวคณปาฐะชราธรรมหิชรังอนัตติโตและมีความแก่เป็นธรรมดายังรู้ความแก่เป็นไปไม่ได้ พยาธิธรรมหิชรายาทีอนัตติโตและความเจ็บไข้เป็นธรรมดายังรู้ความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมหิมรณังอนัตติโตและความตายเป็นธรรมดายังรู้ความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปีหินานาปหิหินานาโภปินาภโวเราจะเว้นต่างๆคือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญต่างๆปวงกัมมัสสโกหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังริสามิกัญญาณังวาปาปะกังวาทายโทวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้ผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินังปัจจเวคิตัพพังพระทั้งหลายคุณมีอย่างนี้ทุกวันเถิดสิบเก้าเทวตาอุยชนะคาถาทุกขปตายานิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิริยาทนังทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานัญจพลังอรหันตราจเทนะละขังมทามิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปฏิคาถาหันธรรมยังปฏิคาทายโยพนามาเส ยาเทวตาสติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธรรมทาเนนะพันตุปูจิตาโสเถงกรันหะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานาวกาจพิโกสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคัมมัจเทสานิคัมมาจะอิสราสัพปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทัสสัมภวาสเสทชาตาอัทโวปาดิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยังทาตุจิรังธรรมสังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัทยะเจหิตยะจะอมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุณยมะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ดสภาวะปฏินะคาถาหันธรรมยังปฏินะคาถโยปนามาเซ ปุญญสิทธานิกตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมตาปิตหโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาวาอัญเยมัชตเวริโนสตาติทันติโลกสมิงเตภุมมันจโยนิกาปเจกจตโวกาลาสังสรตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทตุเตสยังเยเยมังนปชันติเทวติสังนิเวทยงมยาทินานะปุญญนังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสตาโหนตุอาเวลาสุขาชีวิโนเขมปัฏฐันจัปปะโพตุเตสสาสิยตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แรงบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางแลมีกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในกรสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอของดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยและการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอเจริญเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายการการสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงถึงผู้มีจิตศรัทธาและสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยและภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญเริญที่การงานต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสืบบนความร่นธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยจพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศรีทุกท่านด้วยเทอญ